ดีจ้าทุกคนกินข้าวเที่ยงกับพี่น้องค่ะ มากินเตี๋ยวด้วยกันค่ะนี่กลางสวนเลยจ้ะพี่น้องกินในเห่าเลยล่ะค่ะ มาเอาหญ้าค่ะวันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ กินเตี๋ยวนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะร้อนๆเลยจ้ะร้อนอีดีเล่นหมอแม่นอีเล่นนะเนี่ยนี่เตี๋ยวเห่าบรรยากาศจะโอ้ย
พริกยักษ์
ครึ้มสลัวสลัวค่ะพี่น้องค่ะฝนตก ฝนตกรินปล่อยๆ กินร้อนๆค่ะแซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อน้องกันเพียงอย่างไรเลยส่งกันให้มันเข้ากันก่อนค่ะพี่น้องนี่ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนเดิมจ้ะกินข้าวกลางทงกลางทาในห้องในเฮาเลยเหรอค่ะพี่น้องบรรยากาศในเฮาเบิ่งยายกินข้าวกับแจ่วโอ้ยทั่วเฮาพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวบอง
ปลาแดกบอก <laughs> ลูกสาวกินเตี๋ยว มีอยู่ก๋วยเตี๋ยวยายกับอยู่พุ่นคนละถ้วยนะคะแบ่งให้แล้ว มามาหิวหิวหิวกินแล้วจะได้ไปปลูกผักต่อค่ะผู้บรรยากาศได้ขนาดนี่ใส่พริกลายจะไหมเผ็ด
เดี๋ยวใส่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยใส่หน่อยพอท่านผักแสบนะ
หมอบูบ่ไม่มันอะไรให้ไปแล้ว
อืม
เอาพี่น้องอร่อยมากค่ะเลยแซ่บแห้งเยอะๆเลยค่ะห่อนๆเลยเนื้อเปื่อยค่ะทุกคนค่ะไม่เรียกว่าถามว่าดาวดาวไปปิกนิกแต่ปะเถอะว่าแต่งละของ <laughs> ว่าเห็นแต่งละของไปปิกนิกบ่ดาว <laughs> ผัวก็เลยพี่น้อง
คือคนไทยเลยแม่ดาวเนาะเสียเท่าแต่เรือกินข้าวปลากับเท่าอื่นเรากินข้าวปลาแต่ดาวเนาะ
ไปปิกนิกบอกว่าสันว่า
ปีนี้ก็
อืมบรรยากาศได้แล้ว โอเคค่ะคำยังไงน้ำก่อนค่ะ
เฮ็ดละ
แซ่บบ๊ายบายจ้า